สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ วันนี้ป้าอรก็เลิกงานแล้วนะคะ ก็ซื้อมะม่วงนะคะมะม่วงมาฝากย่าพากับปู่ผ่อง จะมะม่วงอีหยังดอก3 โล 100ทำไมพี่น้องเอ้ยหน่วยใหญ่เด้อนี่เด้อ อยากให้ปู่ผ่องย่าพากินกับเขา เนี่ยสุกมะม่วงสุก นี่ก็ไข่แผงหนึ่ง120 บาท นี่ก็ปลาช่อนนะคะปลาช่อน เฮ็ดจักอย่างก่อนนี่ย่าพาเฮ็ดจักอย่างก่อนนี่เฮ็ดจักอย่าง
มักหนึ่ง
สิมักหนึ่งน้ำ แล้วก็สิแกงน้ำ
แกงผักขมหัวมัน
โอ้ หัวมันนี่แกงน้ำนัวมันเนาะใส่ผักขี้ขมเนาะ สองเมนูเด้อ ปลาช่อนตัวเดียวนี่เด้อพ่อพี่น้องตัวใหญ่นะคะ ตัวใหญ่ ส่วนที่แก่ๆเนี่ยก็ หมักนึ่ง สองเมนูนะคะ ปลาช่อน ปอนก็ขี่รถมอไซค์นะคะ ไปทำงานนี่ค่ะรถมอไซค์ปอน ก็ได้หัวอาหารด้วย หัวอาหารน้องไก่นะคะนี่ค่ะ หัวอาหารน้องไก่ น้องไก่น้อยนะคะนี่ค่ะ โลละ25 บาท2 กิโลก็50นะคะ ไก่ป้าออนก็เบาออกลูกเล็กๆแล้วนะคะเดี๋ยวป้าออนก็จะออกไปแล้ว อัปเดตนะคะห้องน้ำนี่นะคะ ปาดคนละว่ามันพ่นสิเฮ็ดอยู่หม่องนั่น บ่ได้แท้เฮ็ดอยู่ห้องเฮือนนี่แม่นบ่โอ้
กันสู่กัน
บ่ฮู้เด้นี่
แห้งขึ้นศาล
ปาดลุงเสือเฮ็ดอีหยังบัดนี้ ปุ้ยแก้เมื่อยแก้เมื่อย แล้วงานแล้วผัดเจอกับสิงบัดนี้ เจอกับช้างแม่เว้าผิด อัปเดตห้องน้ำเด้อพ่อพี่น้อง วางทอ
เขาที่ว่ากันยังไง
เรียบร้อยแล้ว ปลาโทปลาทั่งกะละมังเตี่ย เฮาก็นึกว่ามันเพิ่นสิเฮ็ดอยู่ทางพี่บ่ว่าบ่ได้แท้ ตัวห้องน้ำอยู่ในห้อง ห้องหนึ่งห้องเฮือนหนึ่ง นี่นะคะวางท่อเรียบร้อยแล้ว สามท่อนะคะ1 2 3 3ท่อ ปาดบัดนี้อาบลงไป อุจจาระลงไปทีเนี้ย กระโพดกระโพมะม่วงมักเตียง พ่อแม่พี่น้อง
ถ้าถึงก่อนได้เปรียบ
นี่เด้อค่ะเด้ออัปเดตอัปเดต เลิกงานแล้วกำลังโจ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 กันพอนะ พูละโตละโต
ซุมนี้เขาก็ยังมันยังอยู่ยากแต่น้ำดูแลกันได้แม่นบ่ล่ะ
อุ้ยบ่แม่นธรรมดาได้ลุงเสือนี่
ผู้ใหญ่บ้านก็บ่
เลิกงานใน5 โมงมันบ่เนี่ยเลิกงานแล้วมันบ่เนี่ย
เลิกแล้ว
เออเลิกแล้วเนาะ อัปเดตเด้อห้องน้ำมื้อนี้ ก็เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้ว อีกบ่โดนใส่เวลาโดนบ่เนี่ย
โอ้บ่โดนได้
บ่
ทำมือหันได้
บ่2-3 มื้อ โอ้2-3 มื้อว่าซั่นว่าโอ้ย2-3 มื้อก็สิได้อุจจาระใส่แล้วว่าซั่นลุงเสือว่า
มาขี่ได้อยู่แต่ว่าได้แกล้ง
ฟังโลดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แล้วก็เปิดก๊อกเลย
ง่อยอุจจาระได้อยู่ว่าซั่นว่าลุงเสือว่าเออ เบิ่งโลดพุ่นน่ะ
ลงหมองมาโหลดดิ
เลิกงานแล้วก็นั่งนั่งนั่งโจะนั่งโจะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเป็นเรื่องปกติ
เป็นเรื่องธรรมชาติ
นี่นะคะ ลูกไก่แม่ไก่ป้าออน ป้าออนก็เอามาให้กินแล้วนะคะ หัวอาหาร อันนี้แม่เพิ่งฟักออกมาเมื่อวานนี้นะคะป้าออนเอาลงจากรังนะคะ ลูกก็มี10 ตัวนะคะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวป้าออนจะ เอาให้ อาหารน้องไก่กินเสร็จแล้วป้าออนก็จะกลับนะคะกลับ บ้านไปทำกับข้าวนะคะพ่อแม่พี่น้อง ป้าออนก็ขอบคุณนะคะ ดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวป้าออนพาไปดูอีก2แม่นะคะกำลังฟักอยู่นะคะ นี่นะคะ กำลังฟัก ทั้งหมดก็11 ฟองนะคะ แม่นี้ และอีกแม่หนึ่งนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ แม่ใหญ่ แม่ใหญ่เลย ตัวนี้ก็10 กว่าลูกนะคะ10 กว่าใบไม่รู้ว่าจะออกได้กี่ตัว นี่นะคะ ป้าออนก็ขอบคุณนะคะ ดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ